คุณอยู่ในกลุ่มคนที่อยากย้ายประเทศไหมครับ ก็ไม่ว่าอะไรกันนะครับ ผมว่ามันเป็นความแตกต่างหลากหลายทางความคิด ไม่ว่าคุณจะอยู่ในกลุ่มที่อยากจะย้ายประเทศ หรือว่าคุณอยากจะอยู่ในประเทศนี้แหละต่อไปก็ตามครับ เพียงแต่ว่าผมอยากจะถามคุณนิดนึงครับ ว่าถ้าคุณอยากจะย้ายไปประเทศอื่นเนี่ย คุณคิดว่าประเทศอะไรครับ ที่มันเป็นประเทศที่น่าอยู่ที่สุดในโลกนี้ หรือว่าประเทศอะไรครับที่คุณอยากจะย้ายไป เมื่อไม่นานมานี้นะครับที่กลุ่มสุมหัวสมาคม ซึ่งก็เป็นกลุ่มกลุ่มหนึ่งนะครับของอสมการได้มีเพื่อนสมาชิกท่านหนึ่งครับ เธอได้โพสต์เรื่องราวของเมืองเมืองหนึ่งครับ ซึ่งได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองที่น่าอยู่ที่สุดในโลกประมาณนั้น เรื่องของเรื่องครับ นิตยสาร Monocle นะครับ ซึ่งเป็นนิตยสาร International หัวหนึ่งแล้วกัน เขาได้ทำการสำรวจนะครับ ผู้อ่าน สำรวจความคิดเห็นของผู้อ่านครับ เกี่ยวกับประเด็นที่ว่า เมืองเมืองไหนก็ได้นะครับ ในประเทศไหนก็ได้ในโลกนี้ เมืองที่คุณรู้สึกว่ามีคุณภาพชีวิตที่ดีมากที่สุดในโลกเนี่ยมันคือเมืองอะไรครับ ในความคิดเห็นของคุณ ซึ่งนิตยสาร Monocle เนี่ยนะครับเขาก็ได้ทำอย่างนี้มาหลายปีแล้วครับ น่าจะมีเป็น 10 ปีแล้ว ก็มีเมืองนู้นเมืองนี้ครับของที่ต่างๆในโลกเนี่ยผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาได้ตำแหน่ง ซึ่งในปีนี้เองครับ ปี 2021 เนี่ยครับ ปีที่กำลังจะหมดปีลงไปเนี่ยนะครับ ผลปรากฏว่าเมืองที่ถูกโหวตมากที่สุดละกันครับ เป็นเมืองเมืองหนึ่งครับของประเทศเดนมาร์ก เมืองหลวงของเขาเลยครับ นั่นก็คือเมือง Copenhagen ครับ ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่น่าเศร้านะครับ เวลาที่เราย้อนกลับมาคิดถึงเมืองบางเมืองในประเทศบางประเทศกันแล้วกันครับ ซึ่งเป็นประเทศที่มีตำแหน่งที่ตั้งที่ดีมากครับ อยู่ตรงใจกลางของโลกเลยครับ เหมาะแก่การเดินทางค้าขายสัญจรไปมา มีทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ ในน้ำมีปลา ในน้ำมีข้าวนะครับ แต่ด้วยความงี่เง่าเฮงซวยอะไรบางอย่างก็ไม่ทราบได้ครับ มันทำให้ แต่วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเมืองที่มี quality of life คุณภาพชีวิตที่ดีที่สุดในโลกกันละกันครับ เพื่อคุณจะเอาไปลองเปรียบเทียบดูกันเองได้ครับ ว่าปัจจัยอะไรครับที่มันแตกต่างกัน ชีวิตไม่ได้เดินเป็นเส้นตรงนะครับ คุณกำลังชมอสมการทางของโลกที่เราเลือก และอยู่กับผมฟินยุทธนาครับ มันน่าจะมาจากหลากหลายเหตุผลนะครับในการที่คนคนหนึ่งเนี่ยครับจะโหวตว่าเมืองเมืองไหนนะครับเป็นเมืองที่ดีที่สุดในโลก อย่างเช่นมันน่าจะเป็นเหตุผลทางด้านของรายได้ด้วย ด้านของค่าครองชีพ ด้านของคุณภาพชีวิตการศึกษาการเมือง ภัยธรรมชาติแตกต่างกันไปครับ แต่ว่าถ้าคุณติดตามอสมการมาเนี่ยอสมการเราเป็นช่องที่ให้คุณค่ากับเรื่องของมุมมองแล้วก็ความคิดสร้างสรรค์จินตนาการศิลปะต่างๆนานานะครับ เพราะฉะนั้นในคลิปนี้เนี่ยเราจะพาไปดูเรื่องของการที่เขาใช้ความคิดสร้างสรรค์นะครับบวกกับความตั้งใจอันดีครับในการที่จะรังสรรค์พื้นที่สาธารณะละกันครับให้กับทุกๆคนในเมือง Copenhagen เนี่ยนะครับ ได้สามารถใช้ประโยชน์จากพื้นที่สาธารณะได้อย่างมีประสิทธิภาพ จุดแรกที่อยากจะพามาดูกันนะครับ คุณต้องจินตนาการนิดนึงนะครับว่าในทางประเทศที่อยู่แถบยุโรปเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีแดดใช่ไหมช่วงเวลาฤดูร้อนเนี่ยที่ไม่นานเท่าไหร่ครับในช่วงฤดูร้อนเนี่ยผู้คนเขาก็จะมักจะออกมาอาบแดดกันครับอย่างที่เราชอบเห็นกันใช่ไหมครับว่าพวกฝรั่งเนี่ยเขาจะชอบอาบแดดกัน ทางพ่อใหญ่พ่อบ้านพ่อเมืองนะครับที่เขาดูแล Copenhagen เนี่ยครับเขาก็หยิบยกเอาตรงนี้แหละครับปัญหาตรงนี้ความต้องการ pain point ตรงนี้นะครับมาจัดเลยครับจัดให้ประชาชนคนในเมือง Copenhagen เขาเลยครับ ที่แรกที่จะพาไปเนี่ยมันมีชื่อว่า Kastrup Sea Bath ครับ ขออภัยนะครับถ้าสมมุติว่าผมอ่านออกเสียงไม่ถูกต้องตามหลักที่มันควรจะเป็นคอมเมนต์บอกกันได้ครับแนะนำกันได้ ภาพที่คุณกำลังเห็นอยู่ตอนนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นภาพที่ผมไปสอยมาจาก Google Map ครับ มันเป็นภาพถ่ายดาวเทียมครับ Satellite View ตอนนี้มันเป็นพื้นที่ชายฝั่งที่ติดกับทะเลนะครับแล้วก็มีสิ่งปลูกสร้างอะไรบางอย่างครับที่เป็นเหมือนกับสะพานปลาครับที่เด่ออกไปในทะเลครับพร้อมกับตรงปลายของสะพานปลาเนี่ยมันไม่ธรรมดาครับมันมีไอตัววงแหวนเนี่ยแหละครับเดี๋ยวเราจะฉายภาพให้เห็นกันนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเกิดเป็นมุมปกติธรรมดาเนี่ยมันเป็นยังไงแต่เรื่องของเรื่องมันเป็นวงแหวนที่กั้นขึ้นมาครับเพื่อที่จะทำเป็นเหมือนกับ swimming pool อะครับ เป็นเหมือนกับสระว่ายน้ำแต่ว่าเป็นสระว่ายน้ำที่มันอยู่ในทะเลจริงๆเป็นขอบเขตเป็นอาณาเขตที่อยู่ในทะเลจริงๆอะครับให้คนเนี่ยไปว่ายน้ำกัน ซึ่งไอ้พื้นที่บริเวณวงแหวนเนี่ยนะครับมันก็ไม่ได้มีแค่เป็นพื้นที่สำหรับกระโดดน้ำว่ายน้ำกันเท่านั้นนะครับมันยังเป็นพื้นที่ที่ต้องเรียกว่ามีครบเลยล่ะครับ มีทั้งพื้นที่อาบแดดนะครับชั้น1ชั้น2มีห้องน้ำก็มีครับมีห้องเป็นห้องน้ำสาธารณะนะครับ เป็นพื้นที่ที่เป็นห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าก็มี เป็นพื้นที่ที่กว้างขวางมากพอสมควรเลยนะดูจากไซส์ของคนแล้วเนี่ย ผมว่าโหน่าจะหลายสิบคนเนี่ยเผลอๆก็ถึง100คนน่าจะได้ นอกจากนั้นนะครับไอ้พื้นที่ตรงนี้เนี่ยมันก็ยังถูกออกแบบมาให้สามารถเข้าถึงได้ทุกๆคนครับ ไม่ใช่เฉพาะแค่หนุ่มสาวเพียงเท่านั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือว่าผู้สูงอายุเนี่ยก็สามารถที่จะเข้าถึงเข้ามาใช้บริการ Kastrup Sea Bath ได้ด้วยกันทั้งนั้นครับ ซึ่งวัสดุที่ใช้สร้างนะครับเป็นไม้ประเภทหนึ่งครับที่มาจากแอฟริกาครับอาโซเบะหรืออะไรประมาณนี้นะครับผมอาจจะออกเสียงผิดนะ แต่ว่าข้อมูลที่หามาได้เนี่ยมันชื่อว่าอาโซเบะครับเป็นไม้ชนิดหนึ่งครับจากแอฟริกาก็แล้วกันถ้าคุณอยากรู้ว่าไอ้ข้อมูลต่างๆนานาที่ผมเอามาพูดเนี่ยผมเอามาจากไหนก็ลงไปใน description นะครับผมมีลิงก์ต่างๆนานาเนี่ยของแหล่งข้อมูลเนี่ยที่ผมหามาเนี่ยใส่เอาไว้ด้วยครับ และยังไม่หมดเท่านั้นนะครับไอตัว Kastrup Sea Bath นี่นะครับในตอนกลางคืนนะครับเขาก็มีการติดไฟด้วยครับ มีไฟที่ให้แสงสว่างทั่วถึงนะครับสำหรับคนที่อาจจะเลิกงานดึกนะครับคนที่อาจจะไม่ได้มีเวลามากมายในตอนช่วงเวลากลางวันครับ แล้วก็ไม่ใช่เฉพาะ area ที่เป็น area ชานเมืองแบบชายหาดติดทะเลแบบนี้เท่านั้นนะครับใน area ที่เป็น area ใจกลางเมืองเลยเนี่ยมันก็มีสิ่งปลูกสร้างที่น่าสนใจเหมือนกันครับที่ต่อไปนะครับที่เราจะพาไปดูกันเนี่ยครับมีชื่อว่า Islands Brygge Islands Brygge Islands Brygge อะไรสักอย่างเนี่ยแหละครับ ไอ้ Kastrup เมื่อกี้เนี่ยเขาบอกว่ามันเป็น sea bath นะครับก็คืออาบน้ำจากทะเลครับแต่ว่าตัว Islands Brygge เนี่ยนะครับเขาใช้คำว่ามันเป็น Harbour Bath ครับก็คือท่าเรือครับอาบน้ำที่ท่าเรือเล่นน้ำที่ท่าเรือประมาณนั้น เขามีการสร้าง area ขึ้นมาครับเหมือนกับเป็นสระว่ายน้ำอยู่จำนวนหนึ่งเลยครับที่ให้ประชาชนเนี่ยได้มาใช้บริการกันครับ ซึ่งสระว่ายน้ำเนี่ยก็มีหลายไซส์หลายขนาดนะครับมีตั้งแต่แบบตื้นๆไปจนถึงลึกๆเขาบอกว่าที่ตื้นสุดเนี่ยตื้นประมาณแค่ฟุตเดียวครับเด็กๆเนี่ยก็สามารถที่จะเข้าถึงได้ครับก็เข้าถึงทั่วถึงนะครับแล้วก็อยู่ใจกลางเมืองเลย แล้วก็มีไอ้แท่นๆเนี่ยครับขึ้นมาเป็นที่กระโดดน้ำอารมณ์เหมือนกับเวลาที่เราไปที่น้ำตกใช่ไหมครับแล้วก็คนเนี่ยก็ชอบที่จะขึ้นไปบนโขดหินแล้วก็กระโดดลงมาที่ตรงที่มันเป็นลำธารด้านล่าง ก็อารมณ์ทรงๆประมาณเดียวกันเลยครับเขาก็ทำขึ้นมานะครับให้ประชาชนของเขาเนี่ยได้มีพื้นที่พักผ่อนหย่อนใจที่มันดีๆอยู่ที่ใจกลางเมืองเลยครับ ยังไม่หมดเท่านั้นนะครับฝั่งตรงข้ามครับจาก Islands Brygge เนี่ยที่เห็นเป็นเหมือนกับ wave ๆนะครับหรือว่าใครจะมองเป็นภูเขากลับหัวนะครับก็ได้เหมือนกันครับไอ้ภูเขา2ลูกเนี่ยนะครับมันก็เป็น area ครับที่เขาสร้างขึ้นมานะครับให้เป็น area สาธารณะอเนกประสงค์ ซึ่งไอ้ area ตรงเนี้ยเขามีชื่อประมาณว่า Kalvebod Wave ครับ Kalvebod Waves ดูจากฟังก์ชันการใช้งานมันก็คือกันครับ ก็คือเอามาไว้ให้คนที่ Copenhagen เนี่ยเขาสามารถใช้นอนอาบแดดนะครับ เล่นน้ำกระโดดน้ำกันได้ แต่ที่มากไปกว่านั้นครับ มันยังมีท่านะครับที่จะใช้ ขึ้นหรือว่าลงเรือคายักได้ด้วยครับ ใครที่อยากจะเอาคายักมาพายเนี่ยก็เอามาลงตรงนี้ได้ และยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะครับไอตัวนี้นะครับมันยังถูกออกแบบมาเพื่อที่จะให้ใช้ในประโยชน์ได้หลากหลายมากขึ้นครับ เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับ คือไอความเดิมตอนที่แล้วเนี่ยไอ area ตรงบริเวณเนี้ยมันยังไม่มีท่ามันยังไม่มีไอ wave อะไรเนี้ยขึ้นมาครับ แล้วมันก็เป็น area ที่ถูกใช้ประโยชน์ทางด้านของธุรกิจอย่างเดียวเลย มันเป็นโซนของคนทำงานนะครับ เป็นย่านของตึกอาคารพาณิชย์อะไรประมาณนั้น วันหนึ่งครับก็มีดำริขึ้นมาครับให้สร้างไอตัว area wave เนี่ยตรงเนี้ยขึ้นมาไอ Kalvebod Wave ตรงเนี้ยขึ้นมาครับ ซึ่งเขาเล็งเห็นนะครับมี vision ไปในอนาคตอันไกลโพ้นนั้นนะครับ ว่ามันจะสามารถเอามาเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจได้ด้วย แล้วก็เป็นที่ที่ใช้ทำกิจกรรมได้หลากหลายครับ อย่างในรูปที่เราเห็นเนี่ยนะครับ เป็นที่สำหรับจัดงานเลี้ยงงานสังสรรค์งานสัมมนา เป็นที่สำหรับจัดวอลเลย์บอลชายหาด จัดอีเวนต์ จัดกิจกรรมเวิร์กช็อปอะไรสักอย่างหนึ่ง ก็จินตนาการนะครับว่าเป็นอีกหนึ่งบรรยากาศนะครับที่น่าจะเฟี้ยวไม่น้อยเลยครับ แต่ choice ก็ไม่ได้มีสำหรับคนที่ชอบเปียกทั้งนั้นนะครับ ที่ Copenhagen เนี่ยเขาก็มีการออกแบบสำหรับสายแห้งด้วยครับ ที่ต่อไปที่เราจะพาไปชมกันนะครับ ก็มีชื่อว่า Konditeket มั้งครับ Konditeket Luder ครับ Basically นะครับ มันเป็นอาคารจอดรถอาคารหนึ่งครับ ที่มีดาดฟ้าเนี่ยคล้ายๆกับจะเป็นสนามเด็กเล่นนะครับ แต่ว่ามันไม่ใช่สิ่งที่สร้างมาเฉพาะเด็กเท่านั้นครับ มันเป็นที่ที่ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะมาวิ่งเล่นออกกำลังกายได้ หรือว่าจะมานั่งเล่นชมวิวก็ได้ครับ เป็นที่ที่หน้าตาดูประหลาดๆนะครับ แต่ว่าสามารถตอบโจทย์ความต้องการสาธารณะได้หลากหลายรูปแบบเลยครับ ดูทรงมันดูแฟนตาซีดีนะครับ ผมรู้สึกอย่างนั้น มันไม่ได้อยู่ในจิมไม่ได้อยู่ในฟิตเนสอะไรครับ เป็นสถานที่ออกกำลังกาย outdoor ที่มันมีสีสันนะครับ ที่ทุกคนในชุมชนแล้วกันครับ สามารถที่จะมาจอยกันได้ครับ คิดดูดิครับ ในตอนพระอาทิตย์ขึ้นหรือว่าพระอาทิตย์ตกดินเนี่ยมันน่าจะสวยขนาดไหน พื้นนะครับก็จะเป็นพื้นที่เป็นเหมือนแบบพวกยางบุบๆครับไม่ใช่ว่าเป็นพื้นปูนหรือว่าเป็นพื้นไม้พื้นซีเมนต์ที่เวลาที่คนล้มลงไปแล้วเนี่ยมันจะเจ็บมันจะแข็งขนาดนั้นนะครับ ภาพจำอย่างหนึ่งนะครับก็น่าจะเป็นไอ้ตรงบันไดเนี่ยแหละครับทางขึ้นของตรงนี้ที่มันเฉียงเฉียงทะแยงทะแยงเนี่ยอันนี้อยู่ที่ Copenhagen นะครับไม่ใช่ฟอร์จูนนะ แต่บันไดเนี่ยนะครับมันมีกิมมิค นอกจากมันจะเป็นภาพจำนะครับมันยังมีกิมมิคบางอย่างด้วยครับ คือตรงฐานของบันไดนะครับตรงข้างล่างเนี่ยตรงตอนที่คุณอยู่ที่พื้นเนี่ยมันจะมีไอ้แท่งๆขึ้นมาครับแล้วก็มีปุ่มที่เป็นปุ่มกดอยู่ที่ข้างบนครับปุ่มตรงเนี้ยเวลาที่คนเขาจะเล่นออกกำลังกายกันเนี่ยนะครับ เขาก็กดไอ้ปุ่มนี้แหละครับแล้วเขาก็รีบวิ่งขึ้นบันไดไปนะครับไปจนถึงยอดบนสุดของบันไดมันก็จะมีปุ่มหน้าตาประมาณเดียวกันนี้แหละครับอีกปุ่มหนึ่งครับอยู่ที่ข้างบนคุณก็ไปกดปุ่มที่ข้างบนอีกทีหนึ่งแล้วมันก็จะมีจอไอ้ LED อันเนี้ยครับที่บอกเวลาว่าคุณวิ่งขึ้นมาจากข้างล่างบันไดจนถึงตรงจุดนี้เนี่ยคุณใช้เวลาไปเท่าไหร่ครับมันเป็นบันไดในการวิ่งออกกำลังกายแล้วก็จับเวลานั่นเองครับ สถานที่ต่อไปที่จะพาไปดูกันเนี่ยนะครับมันเป็น3สถานที่เลยครับเป็น3สถานที่ครับที่มีชื่อว่า Superkilen ครับ Superkilen เป็น park ครับเป็น Public Park เป็น park สาธารณะเป็นเหมือนกับสวนสาธารณะนี่แหละครับแต่ว่าไม่ใช่แค่สวนเท่านั้นนะครับเขาอย่างแรกคือมีแนวคิดในการรวบรวมเอา ศิลปะวัฒนธรรมจากที่ต่างๆทั่วโลกเนี่ยนะครับมารวมกันไว้ใน park Superkilen เนี่ยนะครับ ก็มีหลากหลายชาตินะครับของไทยเราก็มีเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมต่างๆนานานะครับเกมกีฬาหรือว่าพวกสิ่งปลูกสร้างหรือว่าเฟอร์นิเจอร์ที่มันมีอยู่ในสวนสาธารณะเนี่ยก็ล้วนแล้วแต่มาจากที่ต่างๆในโลกด้วยกันทั้งนั้นครับ เหมือนจะเป็น park ที่บ่งบอกว่าเป็นดินแดนที่เปิดรับมิตรภาพกับนานาอารยประเทศนั่นแหละครับ ภาพที่คุณเห็นอยู่ตอนนี้นะครับมันเป็นภาพ floor plan ของ Superkilen นี่แหละครับ มันทำให้เราเห็นนะครับว่าจริงๆแล้ว Superkilen เนี่ยมันเป็น park ที่เป็นทางยาวเลยครับเป็น park ทางยาวนะครับ แล้วก็มันจะมีสีๆนะครับที่ เป็น park ที่ถูกแบ่งออกเป็น3ช่วงครับ3 square หลัก3ธีมหลักครับเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังครับว่าแต่ละอันเนี่ยเป็นยังไง จากข้อมูลที่ได้มานะครับ พื้นที่ตรงนี้ดั้งเดิมทีเดียวเนี่ยมันเคยเป็นพื้นที่ที่มี high crime rate ครับ ก็คือเป็นพื้นที่ที่มีอัตราการเกิดอาชญากรรมที่ค่อนข้างสูงครับ ผู้คนที่อาศัยอยู่ในเมืองหรือว่าผู้คนที่สัญจรไปมาเนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกว่ามีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินเท่าไหร่หรอกครับ park Superkilen นะครับก็เป็น park ที่ตั้งขึ้นมาตั้งใจจะเป็นที่ที่รวมให้ทุกคนเนี่ยสามารถมาทำกิจกรรมร่วมกันบางอย่างได้ เป็นเหมือนกับการกระชับความสามัคคีครับ ดึงทุกคนเนี่ยเข้าหากัน ไม่ใช่ผลักทุกคนให้ออกจากการแตกแยกกันอะไรประมาณนั้น ซึ่งมันคงเป็นปัจจัยหนึ่งนะครับ ที่เกื้อหนุนกับกลยุทธ์ทางด้านอื่นๆด้วยเช่นกันนะครับ ที่ต้องช่วยๆร่วมๆกันเข้ามา ตอนก่อนที่จะเกิดเป็น park ขึ้นมาเนี่ยนะครับเหล่าทีมนักออกแบบนะครับ คนดีไซน์ park เนี่ยเขาก็ลงมาทำ research ใน area นะครับในพื้นที่นี้แหละ ข้อมูลหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ area ตรงนี้เนี่ยมันเป็น area ที่มีผู้คนหลากหลายรูปแบบนะครับ หลากหลายผู้คนครับ หลากหลายทั้งแบบว่าเชื้อชาติศาสนา หลากหลาย generation เนี่ยอาศัยอยู่ร่วมๆกันครับ แนวความคิดก็คือเขาไม่ต้องการเห็นไอ้ความแตกต่างหลากหลายเนี่ยมันเป็นต้นตอของปัญหาครับ เขามองเห็นไอ้ความแตกต่างหลากหลายเนี่ยครับเป็นเหมือนกับทรัพยากรที่ดีครับในการสร้างบางสิ่งที่มันสร้างสรรค์ร่วมกันครับ เขาได้แบ่ง area นะครับออกเป็น 3 ส่วนครับเป็น3 square หลักๆ ซึ่งแต่ละ square เนี่ยมันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงครับ อันแรกนะครับ Red Square ครับคือไอตัวจัตุรัสสีแดงเนี่ย หลักๆแล้วเนี่ยทำมาเพื่อ skater ครับ ทำมาเพื่อสาย extreme ซะหน่อยครับเป็นพื้นที่ของเด็กสเก็ตเขานะครับ ใน area สีดำเนี่ยเป็น park ที่เป็น park คลาสสิกหน่อยๆก็คือมีเด็กมาวิ่งเล่นได้มีเครื่องเล่นสำหรับเด็กนะครับมีพ่อแม่มานั่งพูดคุยกัน ส่วนไอตัวของเป็นเส้นที่มันเป็นโค้งๆเว้าๆเป็นแนวๆไปเนี่ยนะครับ มันเป็นเส้นที่บ่งบอกนะครับถึงเส้นทางแนวในการสัญจรของคนนะครับเผื่อใครที่ขี่จักรยานอยู่เด็กคนไหนขี่จักรยานเล่นสเก็ตหรือว่าสกูตเตอร์อยู่ก็จะได้รู้ครับว่าแนวเนี่ยไปทางนี้แล้วก็ area ที่มันเป็น area ที่คนนั่งเนี่ยก็อย่าไปเข้าอย่าไปโดนอย่าไปแตกแถวครับมันจะได้ไม่เกิดการชนกันประมาณนั้น ตัวของสไลเดอร์สีดำเนี่ยนะครับมันเป็นกึ่งกึ่ง art piece นะครับเป็นกึ่งกึ่งสไลเดอร์ที่ดีไซน์ขึ้นมามีความเป็นงานศิลปะปนๆกับ ความเป็นของเล่นอยู่เป็นเหมือนกับเครื่องประดับใน park นี่แหละครับ ส่วนในสแควร์สีเขียวนะครับก็จะเห็นว่ามีพื้นที่ที่เป็นพื้นที่สีเขียวนะครับเป็นธรรมชาติเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยครับแล้วก็มี track ทางเดินให้คนเนี่ยเดินได้นะครับปั่นจักรยานได้เป็นแนวชิลๆนะครับเหมือนเวลาที่เราไปสวนรถไฟหรือว่าไปเดินเล่นกันสวนหลวงร.9อะไรประมาณทรงๆนั้นแหละครับ ไอ้ที่คุณกำลังเห็นอยู่ตอนนี้นะครับมันเป็นสิ่งก่อสร้างครับที่มีชื่อว่า Cykelslänken มันเป็นทางด่วนสำหรับจักรยานแล้วก็คนเดินเท้าครับ ผมว่าเห็นแล้วมันดีงามมากเลยคุณว่าไหมครับ เห็นแล้วมันน่าโดนน่ะน่าจะไปปั่นจักรยานเล่นหรือว่าไปวิ่งหรือว่าเดินข้างบนนั้นน่ะอยากรู้ว่าแบบว่า feeling มันจะเป็นประมาณไหนถ้าเกิดจะได้ไปเดินจริงๆนะครับ Cykelslänken เนี่ยนะครับมันเป็นทางงูเลื้อยนะครับโดยเฉพาะสำหรับจักรยานแล้วก็คนเดินเท้าครับมีความยาวประมาณ700ฟุตนะครับหรือว่า200เมตรกว่าๆพาดผ่านจุดที่เป็นใจกลางเมืองนะครับอย่างที่เราจะได้เห็นไปนะครับมันมีวิวของตึกมีวิวของอาคารมีวิวของที่มันเป็นทะเลหรือว่ามันเป็นแม่น้ำนี่แหละครับที่ไหลผ่านนะครับมันเป็นอะไรที่ดีมากเลย นอกจากบรรยากาศชิลๆที่เราหิวกระหายสำหรับสังคมเมืองแล้วนะครับผมว่ามันยังเป็นอะไรที่โคตรดีเลยคุณว่าไหม มันทำให้ลดมลภาวะด้วยรถติดน้อยลงนะครับแล้วคนที่เดินทางสัญจรเนี่ยได้ออกกำลังกายแล้วก็ไปถึงจุดหมายได้เร็วขึ้นด้วย คือมันดีกว่าสร้างทางด่วนสำหรับรถยนต์เป็นไหนๆอ่ะมัน encourage ให้คนในเมืองนะครับหันมาใช้จักรยานกันมากขึ้นคุณว่ามา ได้ทั้งร่างกายสุขภาพที่แข็งแรงขึ้นปัญหามลภาวะก็น้อยลงรถก็ติดน้อยลงครับเพราะว่าจักรยานเนี่ยมันคอนซูมพื้นที่น้อยกว่ารถยนต์ตั้งเยอะ คือก็ไม่ได้โจมตีคนที่ขับรถยนต์นะครับเพราะว่าบางคนเขาก็จำเป็นจริงๆครับแต่ว่าคุณลองคิดดูสิครับไอ้ทางจักรยานที่เรามีอยู่ในบ้านเราเนี่ยถ้ามันเป็นอะไรที่มันน่าขี่นะครับให้ความรู้สึกปลอดภัยสวยงามแล้วมันดูคลีนสะอาดตาแบบเนี้ยคุณว่ามันจะเชิญชวนให้คนมาปั่นจักรยานกันมากขึ้นไหมล่ะ ไซเคิลสแลงเกนนะครับก็เป็นเหมือนกับโปรเจกต์นำร่องนะครับที่เขาเปิดใช้งานตั้งแต่ปี 2014 ที่ผ่านมาครับได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีเลยครับแล้วก็เห็นลือๆกันมานะครับว่าเขาจะมีโปรเจกต์นะครับที่เป็นทางจักรยานที่อยู่ในเมืองเป็นทางด่วนจักรยานเนี่ยนะครับที่เลนใหญ่กว่าแล้วก็รับคนได้มากกว่าเนี่ยเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้ด้วยครับ นอกจากการที่มันเป็นอะไรที่ดีต่อปอดดีต่อใจดีต่อกายดีต่อตาดีต่อการบริหารเวลาของใครๆทุกๆคนในเมืองแล้วนะครับ เรามาดูวิสัยทัศน์ของเขากันหน่อย จริงๆแล้ว Copenhagen เนี่ยเขา aim นะครับเขาตั้งเป้าหมายที่จะเป็นเมืองหลวงเมืองแรกของโลกครับที่เป็น carbon neutral ก็คือมีความเป็นกลางทางคาร์บอน บริหารการใช้พลังงานนะครับแล้วก็ลดการใช้พลังงานจากการเผาไหม้ทั้งหลายแหล่ครับที่มันสร้างเขม่าสร้างควันต่างๆนานาวิสัยทัศน์เขามองไปเห็นถึงการลดละเลิกอะไรอย่างนั้นไปเรียบร้อยแล้วครับในปี 2025 นะครับนี่คือเป้าหมายของเขาครับในอีก 4 ปีข้างหน้าเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะกลายเป็นเมืองหลวงเมืองแรกของโลกครับที่มีความเป็นกลางทางคาร์บอนครับ carbon neutral เดนมาร์กนี่ก็เป็นอะไรที่เด่นมากจริงๆนะครับ ผมว่ามันก็พอจะรับกันได้นะครับที่ จะรู้ความจริงว่าพวกเราเนี่ยไม่ได้อยู่ในกลุ่มประเทศที่เป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว แต่มันรับยากเหลือเกินครับที่เวลาที่เกิดคำถามขึ้นมาว่า หรือว่าท้ายที่สุดแล้วพวกเราแม่งไม่สามารถที่จะพัฒนาไปได้มากกว่านี้อีกแล้ววะ นี่คือร่างสุดท้ายของพวกเราแล้วเหรอ ไม่ว่ามันจะมาจากปัญหาอะไรก็ตามนะครับผู้นำสมองหมาปัญญาควายปัญหาการคอร์รัปชันปัญหาการแตกแยกกันของคนในชาติปัญหาเศรษฐกิจสังคมการเมืองจากการที่ได้เรียนรู้ผ่าน Copenhagen นะครับในการที่พ่อบ้านพ่อเมืองเขาดูแลคนในสังคมเนี่ย เรารับรู้ได้ใช่ไหมว่าเขาใส่ใจคนของเขา เขาใส่ใจมากกว่าคนด้วยเขาใส่ใจสิ่งแวดล้อมของเขา และมากไปกว่านั้นครับเขายังใส่ใจไปถึง พื้นที่ส่วนกลางของความแตกต่างหลากหลายอ่ะนั่นคือสิ่งที่ผมรู้สึกนะไม่ว่าจะเป็นเด็กไม่ว่าจะเป็นคนสูงอายุนะครับหรือว่าคนพิการเนี่ยเขาพยายามสร้าง facility ครับที่ทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถจะเข้าถึงได้คุณจินตนาการออกไหมครับว่าคุณจะเข็นวีลแชร์ให้ญาติผู้ใหญ่ของคุณเนี่ยนั่งแล้วก็เดินเล่นที่ฟุตบาทเมืองไทยยังไงคุณจะขี่จักรยานยังไงครับให้รู้สึกปลอดภัยจริงๆไม่เสียวตูดนะครับว่าจะมีรถคันไหนจะมาสอยหรือเปล่า ไอความตั้งใจในการทำอะไรดีๆอย่างเนี้ยผมว่าท้ายที่สุดแล้วคนเขาเซนกันได้นะ มันเลยทำให้เมือง Copenhagen นะครับมันเลยดูอบอวลไปด้วย พลังงานของความน่ารักนะครับสำหรับผม และเพราะว่ามันเป็นอะไรที่น่ารักนะครับคนเขาถึงรัก เลิกหลอกตัวเองยอมรับความจริงทำในสิ่งที่รัก